มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับผมมื้อนี้สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
เป็นอย่างมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับได้เวลาจวดจาดฟาดบึ้มไปแล้วครับคุณนายแม
อะไรมา
่
อะไรมา
หืม <laughs> ช่องคุณนายแม่มาแล้วครับครัวลำเพลินครับ
อะไรมา
ว่าไงครับวันนี้
มาดูเมนูอะไร
วันนี้คุณนายแม่จะทำอะไรวันนี้ครับ
อันนี้ไง
โอ้ล้างสามน้ำสี่น้ำพอได้นะครับเนี่ยใส่เกลืออย่างดีด้วย
เขาเอื้นว่า ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
สิแกงใส่อันนี้ค่ะพี่น้อง
แกงใส่มะเขือ
หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองล้างแล้วเนอะ
<laughs> ล้างอะไรน้ำหนึ่งครับ
ถ้าบ่ล้างย่านมันเป็นโอโอเนาะ
ครับ
ก็ต้องล้างซะก่อน หม้อเดือดแล้วก็สิใส่อันนี้ได้แบบ หม้อเดือดแล้วก็จะใส่พริกเลยโอ๊ยคือเป็นตาเผ็ด
มักพริก7หน่วย พริกแห้งเลย
ว่ามันเผ็ดโพด ก็ไม่ต้องใส่เลย
เพราะว่าคุณแม่ไม่ชอบเผ็ดก็เลยไม่ได้ใส่เยอะ
ไม่ หน่อไม้ดองมันจะไม่เข้ากันถ้าเผ็ดเยอะมันกินไม่ได้ดิ
ครับ
ขาดไม่ได้ก็คือน้องซูค่ะ ใส่ยังตำกับต้องช้อน หนึ่งช้อน นี่ก็ใส่จักหน่อยเพราะเป็นพิธี ใส่หลายมันก็จะเป็น บ่ได้ อันนี้ก็จะใส่ อันนี้ก็คือ
ประเพณี เซฟครับพี่น้อง
เซฟ ปรุงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงไปเลยจ้ะ นั่น ใส่พอประมาณกาเอา กาแล้วก็ใส่อันนี้ไปเลย ใส่ตัวนี้ไปเลยจ้ะ ส่วนมากก็บ่ค่อยกินปลาแล้วก็สิกินแต่หน่อไม้เนาะ ปลาคือขาวหัวสัวเป็นแต่แซ่บ หน่อไม้อย่างน้อย หน่อไม้ พอประมาณนี้แหละสัก2ถ้วยไม่ต้องเยอะ ขนาดว่าไม่เยอะเนี่ยอันนี้ครึ่งหม้อ ก็จะพอดีเลยแหละน้ำกับตอน นี่ค่ะพี่น้องไข่หม้อเดือดแล้วก็จังใส่ปลา
ก็ง่ายเลยแม่
เอาไว้ได้ยากเนี่ย
ก็จะพอ10 นาทีไปแล้วบัดนี้
<laughs>
เป็นจังไดครับ
นางตู่มาก
อัน ไปเฮ็ดบุญเมื่อวานนี่มานอนรับฝันดีบ่ครับคุณนายแม่
โอ้ยมื้อคืนมาเป็นคอนทุบไปบ่ได้กินยา
แน่ นึกว่าฝันดีตลอด
ฝันอยู่ฝันว่าจังไดบุจื้อบ่ได้ปานใด ฝันว่า มีเด็กน้อยเด็กเล็กหั่นล่ะ คือบ่ได้กับข้าว มันเมื่อย เมื่อยแล้วมันเจ็บเบิดเนื้อเบิดโตเนาะ
ครับ
มาเป็นค้อนทุบไว้วะ
อืม
<laughs> มันนั่งรถหลายน่ะเป็นนั่งรถไปไกลเนาะพี่น้องเนาะ
เที่ยวนั่งเที่ยวขึ้นเที่ยวลงใช่ไหมอืม
เออเที่ยวนั่งเที่ยวขึ้นเที่ยวลงบัดนี้มันก็เลยเป็นการที่ว่าเสื้อสิครบเก้าวัด
ครับ
โอ้ยค่อยสิเป็นอากาศเลย
อืม
มาฮอดก็มากินหิวข้าว ก็มาให้เพื่อนสาวเพิ่น อัน อูอันนั้นอูไข่ปลา
อืม
กินกับข้าวร้อนๆกินแล้วก็ อาบน้ำพักผ่อนนอนเลย ก็ยังว่าโอ้ยตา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 ยว่าซั่น
ตื่นจากโมงมื้อเช้านะครับ
มื้อเช้าตื่นขึ้นมาตี 5
โอ้
เออ
ก็ตื่นดึกเถอะตี 5
ตื่นตี 5ก็ประมาณ
อืม เป็นจั่งใดน้อเสี่ยวลุกได้บ่น้อขนาดแม่สุภาพยังปานนี้ <laughs> เออขนาดไปตำรวจยังสิหลับตำรวจอยู่เดะ
เสี่ยวสิลุกได้บ่บัดนี้ เอาก็ว่ากันไปแหละเนาะ
อืมแต่ว่ามันก็ได้บุญหลายนะครับเพราะว่าเข้าพรรษาพร้อมอะนะครับ
เฮาก็ไป เออเฮาก็ไปทำสิ่งที่ว่าเฮาเฮ็ด สิ่งที่ว่าเฮาอยากเฮ็ด
อืม
เฮ็ดมาแล้วก็สบายใจ
ถวายผ้าไตรเก้าวัดเนาะโอ้
ใช่
ในพรรษาผมนะครับพี่น้องครับ ในพรรษานะครับว่ามันสิเป็นเท่านะครับเป็นเท่าโต๊ะเท่าครับพี่น้องครับสมมุติว่า
เท่าแบบใด
อ้าวสมมุติว่าอั่นโต๊ดบ่คือหยังนะ
ฮะ
การว่า ทำบุญออกพรรษามันก็ธรรมดานะครับมันบ่มีอานิสงส์เด้งมันบ่เด้งนะครับ
บ่
ครับ
อันนี้ได้โต๊ดสองต่อัสามต่อ
อ นนี้มันได้เด้งพร้อมนะครับมันเด้งนะครับ <laughs> ทั้งเด้งทั้งเด้าครับพี่น้องครับคะแนน บวกการทำบุญในการเข้าพรรษานะการออกพรรษาเขาก็สิเป็นหยังเขาคือออกงดเหล้าเข้าพรรษาครับมันได้บุญหลายเขาว่าครับพี่น้องครับ
อืม งดเหล้าเข้าพรรษา
ครับ หรือว่าทำบุญในวันเข้าพรรษาเนี่ยนะครับมันจะได้บุญหลายอานิสงส์แรงนะครับ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
เมื่อวานก็ถวายผ้าไตรไตรหนึ่งมันก็สิเป็นสองเป็นสามไตรอะนะครับพี่น้องเก้าไตรมันก็สิเป็น10ขึ้นมันเด้งอะนะครับ
อืม มันก็เลยเป็นโต๊ดว่าติ อย่างหน่อไม้ส้มใหม่ๆพี่น้องหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มใหม่ๆอัน หน่อไม้เลี้ยงหน่อไม้อ่อนๆลุงตู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ส้มว่า
อืม แม่นครับ
ใส่กันกับปลา
หากินยากนะครับ
ปลานี่กับปลาแขกหลอดเอามาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ปลาเนี่ยหากินยากนะครับพี่น้องครับเนี่ยไข่พร้อม
ปลาแขกหลอดเอามา
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า
แขกหลอดเอามาฝากคุณนายแม่
ปรากฏว่า
โอ้เมื่อคืนนี้ ไอ้สาวน้อยทดลองไฟในรอบ หลายปีครับตั้งแต่ สงสัยสิเป็นเทื่อแรกครับคุณนายแม่เมื่อคืนนี้ไฟอู้ทั่วราชอาณาจักรส่องขึ้นฟ้าแบบ อลังการงานสร้างแรงอีหลีครับบ่เคยเห็นจักเทื่อครับ
อลังการงานสร้าง
ชาวบ้านชาวเมืองพากันแตกตื่นเขาว่าโอ้ปานไฟเอเลี่ยนครับเขาว่า
อืม
ส่องขึ้นฟ้าเป็นประกายโอ้ส่องไกลดีนะครับ บริเวณฮอดภูท่าพระฮอดขอนแก่นได้เห็นหมดครับ
ปาด
แสงแห้งครับหลายสีอีกต่างหากเป้า โพดโพบักโม่บักแตงของคุณนายแม่อีหลี
โช ว์ความอลังการว่าติ
ครับ ว่าสิเป็นไฟว่าสิเป็นเวทีว่าสิเป็นจอปีนี้สาวน้อยมาแรงครับคันประกวดจะได้ที่หนึ่งอยู่ลงตัว
ปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ให้มันเดือดก่อนเราค่อยว่ากัน
ครับ
ให้มันเดือดก่อน
จังว่ากันเนาะ มาแล้วพี่น้องครับ เดือดแล้วอุ
พอดีเลยน้ำกับกรอบ
ไม่ต้องไปคนมันเนาะปิดฝาให้มันเดือดอย่างนี้ แต่ว่าปลามันแข็งมันไม่เละเนาะนี่พี่น้องโอ้ยตอนนะครับ
พอดีกับน้ำเลย
อืม
ซีมอีกตอน ซีมแล้วบัดนี้ก็สิใส่ผักนางตู้ก่อน
เจ็บ
เพราะว่าปลามัน กำลังสิเปื่อย
มาเด้อมาเด้อโอ้ ปลาขาน้องเดือดตื่นแล้วบ่เนาะ ปลามาด พยาบาลสายจวดนุ่มโจรคือสิบ่ตื่นเนาะมันโจร นอนดึก แขกลุงแขกรอมาเพี้ยนพลาดหมอมากินข้าวนายแม่เด้อบัดนี้
แขกลงแขกรอด บ่ได้ใส่เกลือ
เอาจัดเข้าไป
ใส่เกลือจักหน่อยก่อน
อยู่บ้านเฮาได้เปรียบอย่างหนึ่งนะพี่น้องครับขาดหยังก็เติมได้กลับไปกินร้านอาหารได้แต่จมครับ <laughs> ขาดด้านขาดนี่ก็บ่กล้าเว้าครับแต่ว่าคุณนายแม่ต้องสั่งอย่างเดียวนะคุณนายแม่
สั่งอย่างเดียว
<laughs> เออ ขาดนั่นอันนี้มาแน่จังซี่ให้เลากล้าเว้านะครับ
น้อย เฮาก็สั่งโลดแหล้ว บ่ได้ย้าน
โบ้ย เป็นไงความเผ็ดความนั่นพอบ่
พอใส่เผ็ดกว่านี้บ่ผ่าน
เอา
คันใส่เผ็ดกว่านี้คือกินบ่ได้เลย
เออ นะครับใกล้แล้วครับ กำลังจวดแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องครับหลังจากเสียมนาทีแล้วก็นั่งตูใส่ได้บัดนะครับ โอ้หอมยั่วยวนเลยครับนางตูครับใส่ถึงไฟเลย หอมคักครับพี่น้องครับ นี่ คนจะน้อยแล้วมันก็พร้อมเสิร์ฟแล้วบัดนี้ครับ นี่
ตะโกเซ่เลยเด้
ครับโอ้ยจวดเลยครับหอมแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟเมนูนี้กับแกงปลากดว่าแซ่บๆไปยั่วใส่หน่อไม้
ปรากฏว่าปิดจักหน่อย
ดอง ใส่หม้อครับพี่น้องครับเอาคุณนายแม่ครับจวดครับ
ปิดจักหน่อยก็โอเคเลย คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องค่ะ เมนูแกง ปรากฏว่าใส่ หน่อไม้ดองหน่อไม้สมไม่ไหมแซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ยแซ่บคักแซ่บนัว
เดี๋ยวคลิปนี้เอาฝากไว้ซ้ำนี้เบื้องแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะลงช่องครัวลำเพลิน เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปหน้าว่าคุณนายแม่ พร้อมเสิร์ฟบ่ลุงตู่พร้อมเสิร์ฟบ่
ครับ
เบิ่งกันไป เอาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโพดโพโมบักแตง ตรวจจาดฟาดปึ่ม สุกแล้วแซ่บๆ